ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยเราจะใช้เงินลงทุนประมาณสัก 8,800 ล้านนะครับก็จะใช้เงินลงระดมทุนในครั้งนี้เนี่ยเป็นเงินทุนในการก่อสร้าง ส่วนเงินที่ขาดเราก็อาจจะต้องใช้ ธนาคารเป็นผู้สนับสนุนเรา แต่ในขณะนี้เนี่ยเราไม่มีหนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยcapacity ในการกู้เงินของเราเนี่ยยังมีสูงมาก แต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่ไปกู้มากไปกว่า debt to equity ประมาณ 1 ต่อ 1 นะครับ
เรามองแนวโน้มการเติบโตของรายได้และตัวกำไรดีปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ปีนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ โตช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อย่างศูนย์การค้าเนี่ยเราจะโตแบบก้าวกระโดดได้เราต้องมีศูนย์ใหม่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอปี 60 เพื่อจะก้าวกระโดดใหญ่ๆทีหนึ่งจากพื้นที่ที่เรามีอยู่ประมาณ 20,000 ตารางเมตร มันจะขยายเป็นประมาณ 90,000 ตารางเมตร หลังจากศูนย์ใหม่เสร็จนะครับ เช่นเดียวกันโรงแรมมันก็มีอยู่แค่ 200 กว่าห้อง เดี๋ยวพอโรงแรมใหม่เราเปิดเนี่ยอีก 350 ห้อง จำนวนห้องเราก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวครับอันนั้นเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด ส่วนในปีที่เรายังไม่ถึงปีนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเติบโตแบบ organic growth ซึ่ง คงจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่เราก็เติบโตทุกปี
ผมยังเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองพัฒนาโครงการมาโครงการแรกเนี่ยภายในเวลา 9 ปีหรือ 10 ปีเนี่ยกระแสเงินสดดีมาก แล้วก็ไม่มีหนี้เลย แล้วโครงการอนาคตเนี่ยจะเติบโตอีกมาก ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยนักลงทุนทั่วๆไปดูเร็วๆอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจครบถ้วนไหมนะครับ PE ของกำไรปัจจุบันอาจจะดูสูงนิดนึงนะครับ เช่นประมาณ 37 เท่านะครับ แต่ว่าที่เราจะต้องกำหนดราคา PE ตรงนี้ที่เหมาะสม เพราะ มันยังเริ่มต้นจากฐานที่ต่ำมาก เพราะว่าจากศูนย์แรกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยรายได้ที่เป็นค่าเช่าสั้น ค่าเช่ารายเดือนเนี่ยมาจากพื้นที่ปล่อยเช่าประมาณแค่ 60% เท่านั้นเอง อีก 40% เนี่ยได้ปล่อยเซ้งระยะยาวไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็ยังไม่ถึงศักยภาพ แล้วก็จากกำไรตรงนี้เนี่ยนะครับในอีกปี 2 ปี ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาแล้ว แต่จะเสร็จเนี่ยนะครับก็คือ The Market ที่อยู่ตรงข้าม Central World นะครับ The Market เนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่อีกประมาณ 65,000 ตารางเมตร จากเดิมที่มีรายได้ค่าเช่าสั้นเพียง 12,000 ก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 5 เท่านะครับ ตรงนี้เองก็เป็นจุดที่คงจะต้องให้นักลงทุนเนี่ยทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าซื้อวันนี้ก็คือซื้ออนาคตนะครับ